เรื่องราวขององค์ราชินีที่มีหน้าตาเดิมพันในเรื่องสโนไวท์ไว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 
ดังแล้วดังเล่า ราชินีผู้หลงหลงข้าถามกระจกวิเศษว่าใครเป็นผู้งามเลิศในแห่งนั้น
ใคร สวัสดีจ้าเด็กๆงงละสิว่าข้าคือใคร เจ้าหญิงยังไงแล้ว วันนี้นะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยหมองๆยังไงก็ไม่รู้เพื่อความชัวร์งั้นเรามาถามคนนี้กันเลยดีกว่า กระจกวิเศษจ๋า จงบอกข้ามาเถิดผู้ใดงามเลิศในปัตตภี
จ๋า ข้าบอกท่านได้เสมอ แต่ท่านรู้ไหมว่าผู้ใดงามเลิศที่สุดในปัตตภี
ใครเล่า
คนนั้นก็คือ ตัวข้าเอง
แย่งซีนกูหมดเลยอ่ะขออีกทีหนึ่ง ใครงามเลิศที่สุด
ข้าก็บอกท่านอีกทีก็ได้
ใครเล่า
คนนั้นก็คือ ข้าเหมือนเดิม
ถ้ารอบเนี้ย เจ้ายังไม่บอก เจ้ายังไม่บอกว่าเป็นข้า ข้าจะเตะเจ้าให้ตายตรงนี้ไปเลย
โอเคข้าบอกท่านก็ได้
ใคร
คนที่งามเลิศที่สุดในปัตตภีก็คือ ราชินีของข้าแต่
อะไร
มีอีกงามอยู่ท่านหนึ่ง
ใคร
ที่งามกว่าท่าน
ใคร
คนนั้นก็คือ
ใครมันเป็นใคร
คนที่อยู่หลังมึงไง
อ้าว
สวัสดีข้าคือสโนไวท์วันนี้ข้ามากับเพื่อนด้วยแหละ คนแคะมาสิจ๊ะ
มาแล้วจ้า รอข้าแป๊บข้ามีเยอะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสโนไวท์
มาตั้งหลายคนน่ะชื่ออะไรกันบ้างหรอ
อ๋อเดี๋ยวข้าแนะนำตัวให้ฟังแล้วกันเนี่ยพี่คนโต ชื่อแพนนี่พี่คนกลางชื่อชวามี่แม่สักคนนี้ง่วงเมื่อคืนไม่ได้นอนคนนี้ชื่อแบมบี้คนนี้ชื่อตัมมี่คนนี้ชื่อแตมมี่ส่วนคนนี้จอนี่ส่วนฉันแนนนี่จ้า
โอเค ว่าแต่ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม
จำมารอบเดียวจำไม่ได้ ช่วยคิดชื่อหน่อยได้ไหม ไม่ได้คิดเองก็ได้ อ่ะไอ้หน 1ไอ้2ไอ้3ไอ้4ไอ้5ไอ้6ไอ้7โอเค
อ๋อ โอเคจำได้แล้ว
โอเคเก่งมากถามอีกก็ไม่รู้จะตอบอะไรแล้ว เรามาเล่นกันดีกว่าปล่อยเขาไป
แหม มัน ดูสิ
มันจริง
สวยฉ่ำอะไรขนาดนั้น เจอ ไหน
เจอแน่
กระจก
อะไร
ไปทำยาพิษมาให้หน่อยสิ เอาที่แบบว่ากินวันนี้ตายวันนี้ไปเลย
เอากินวันนี้ตายวันนี้โอเค
เอาให้ตายเลย
ตายเลยนะ
ข้าจะรอ
โอเคข้าเดี๋ยวข้ามา
โอเค จ้า
เฮ้ยแม่มึงข้าเลยข้าลืมเฮ้ยจอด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 
เรียกเขาใช่ไหมล่ะไม่ได้เรียกค่ะ
เรียกแกนั่นแหละ
อ้าวมีอะไรล่ะ
ข้ามีอะไรจะบอกทำยาอุ้ยอย่างนี้แทนทำยาพิษให้ คุณหญิงข้าหน่อยสิ คิดเอาทำได้ไหมเล่า
ไม่ได้ทำมานานแล้วมันจะจำได้ไหม
จัดอะไรไม่เธอเดี๋ยวข้าขอวันนี้นะ
งามๆนะ
เออข้าให้เต็มที่
รอ
โอเค
งั้นรอแป๊บ
ได้เลย
และนี่ก็คือห้องวิทยาศาสตร์ว่าเนี่ยคืออะไร ฉี่จิ้งจกแต่อย่าไปบอกใครนะว่าเขาไม่อยากกินต้องฉี่จิ้งจกละ เนี่ยฉี่ตุ๊กแก แต่สีแบบเนี้ยพวกเจ้ากล้ากินกันไหมล่ะ เดี๋ยวข้าจะทำให้สีมันน่ากินมากขึ้น เจ้าพร้อมไหม
หนึ่ง
เป็นไงเนี่ย แล้วพวกเจ้ารู้ไหมว่าเป็นสีแบบนี้ ไม่รู้ไม่เป็นไรข้าจะบอกให้ เพราะเกิดจากวิตามินซีทำปฏิกิริยากับไอโอดีน จึงทำให้วิตามินซีให้อิเล็กตรอนแก่ไอโอดีนจึงทำให้สีของไอโอดีนเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ยังไงล่ะข้าว่าข้าเอาไปให้เจ้ากระจกกันดีกว่า เจ้ากระจกอยู่ไหนเนี่ย
แก่เลยเอ้า โอ้ย
ไม่เรียกละ
ข้าไก่ไม่เห็นเนาะ
ข้าได้แล้ว
โอ้โห
อย่าพิษอย่าพิษ
สีเป็นตะแซ่บแท้เนาะ
เอากินดิกินปุ๊บได้ปั๊บ
โอเค กินปั๊บละ
ได้ปุ๊บอะไรกินปุ๊บปุ๊บปั๊บ
อันไหนปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาของข้า
อย่างเงี้ย
แต่ก็ว่าข้าก็ทำนานเนาะ
ไง
นี่จะฉี่จิ้งจกฉี่ตุ๊กแกจำนี้ให้ข้าสักหน่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวข้าดูก่อนนะ
ดูดีๆล่ะจะเอาทองคำมาให้ข้ามันใหญ่เกิน
ข้าลืมเอากระเป๋าตังค์มาวะ
เจ้ารอข้าแป๊บ
เออเอา
เดี๋ยวข้าจดก่อน
เออ
ข้ามีโอนเนี่ยเอาไปโอน
โอเค
ใช้ใหม่นะเจ้าเนี่ย
แม่ข้าอุตส่าห์ไม่เอามาแล้ว ยังมีให้ข้าโอนอีกอ่ะ คนสมัยนี้เนาะ ราชินี ราชินีเอ้ย
อะไร
อยู่ไหน
อยู่ไหนแล้ว
เอ็งอยู่ไหนเอ้า
มองไม่เห็น
ข้าก็ยังมองไม่เห็นเองเลยใครเห็นราชินีบ้าง ไหนล่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
ว่ายังไง
ข้าได้มาแล้ว ยาพิษที่เองอยากได้
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
เจอแน่
เจอแน่
นางสโนไวท์ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาไปให้มันอย่างเงี้ยมันจะกินไหมเล่า
ข้าบอกไม่กินแล้ว
เอ้า เองมีวิธีอะไรไหม
วิธีข้าเยอะแยะเดี๋ยวข้าทำมาให้
เออ
โอเค
ดีเลยจ้า
โอเคเจอกัน
ข้าจะรอ
จ้ะ
เสียงลมเมื่อถึง จบวิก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 จบจบลิกลิกลิก เสียงแน่
ข้าคือองค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรบ้านโป วันนี้ข้าออกมาตามหารักแท้ของข้าพวกเจ้าเห็นบ้างหรือไม่
บอกนะ อย่าพูดอย่าพูด
โถ่เว้ย
เจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ โอ้เจ้าช่างงดงามแต่ยังไม่ใช่วันนี้ งั้นเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่
สัญญาจะมานะ
สัญญา แล้วเจอกัน
บ๊ายบายนะพี่ชายอย่าลืม
ตอแหลจริงๆคนอะไรก็ไม่รู้
เอาไว้
กระโจ
ตอแหลที่สุด
มาสิแม่มึง
เอ้า ข้าขอโทษอะไรนะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้การแล้ว
กิน อยากกินอยู่ไหน
ยาพิษ
เอาวันนี้
โอเคตอนนี้เลย งั้นเองรอข้าตรงนี้นะเดี๋ยวข้ามา
เจอแน่
ราชินี
ไงจ๊ะ
ข้าได้มาแล้วยาพิษ
อะไรแล้วไหน
อะไรแล้วหนึ่ง
ขอดูหน่อย
ทุกคนนับพร้อมกัน1 2 3
เจอแล้ว
1 2นี่ ถ้ามีนี่ อาบยาพิษทอง
มันคืออะไร
มันคืออะไร
อะไร
อะไร
มาดูใกล้ๆมันคือ
ดูใกล้ๆมันคือ ใจกล้วยกล้วย
แต่ให้มันกินอย่างเงี้ยมันจะกินไหมแม่มึง
เดี๋ยวเองรอข้าเดี๋ยวข้ามีวิธี
พี่ยังไง
นี่ข้ามีพระครูพิเศษ
โอ้
นี่
ยเลอะ
ใส่ปุ๊บแก่ปั๊บ
แก่เลย
แก่เลย มาเดี๋ยวข้าจะทำ
เร็วสิเร็ว
ไป แกเอาตะกร้านี้ไปด้วยดิเดี๋ยวเขาก็รู้แล้วเอาเราอะไรมาให้เนี่ย
เกือบโป๊ะ
ไปโอเค
โอ้ย พี่หนู
ว่าไงคุณยาย
พี่หนูเอ้ย หิวไหมลูก
หิวค่ะ
ยายมีกล้วยมา
อุ้ยใจดีจังเลยค่ะ
ลำใหญ่ๆเลยลูก
ใหญ่แล้วเหรอ
เป็นตาเซฟเป็นตาเซฟล่ะ
กินเลยคุณแท้ อุ้ยคุณแท้ใจดีเลยสิไหนจะต้องกินให้หมดแล้วล่ะ
โอ้เดี๋ยว หยุดก่อน นั่นมันคืออะไร คือ กล้วย
กล้วย
ข้าขอกินได้หรือไม่ พอดีข้าเดินทางมาไกล โอ้ขอบคุณ โอ้ my god อันเล็กแค่นี้ ข้ากินสักกี่หน่วยถึงจะได้อิ่มเนี่ย โอ้
สามสามสาม
กินเป็นหน่วยนี้ก่อนแล้วกัน
จริงจริงตาย
โอ้ อร่อยเหลือเกิน ปวดหัว
ปวดหัว
โอ้ปวดหัว
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเสร็จก่อน
ยังอีกนอนไปเถอะ องค์ชาย โอ้ไม่เด็ดเอาไว้องค์ชายตายแล้ว ตายแล้ว ยังแค่สลบ
เฮ้ย เท้าไม่ต้องกระตุกกระตาก
จ้า อุ๊ย ทำไมล่ะจ๊ะยายมีวิธีเหรอ
กระจุ่มพิษมาเลย
โอ้ยตาเก่งขนาดนั้นเลยมั่นมาก
จุ่มไปเลย หล่อๆอย่างเงี้ยเสร็จมาหลายรายแล้ว
เอาเร็วเร็วใครอยากรู้ว่าจะฟื้นไหม
เจอแน่
เอาเลย ชาย สองตัวนี้สามตัวนี้ยังไม่นอนองค์ชาย ไม่ฟื้น
ไม่ตื่น ไม่ตื่นทำไง
ไม่ฟื้นท่านทำไงล่ะทำไงล่ะท่านจะไปสิเอาสโนไวท์เจ้าจะได้เป็นเจ้าหญิงจูบเลย
ไปแล้ว ไปแล้วกู ไปแล้ว ไม่เกี่ยว
ฟื้นไหมต้องฟื้นแล้วแหละทีเนี้ยองค์ชายไม่ฟื้นไม่ฟื้น ไม่ฟื้นทำไง
พวกท่านทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เอาตาย แต่ข้ายังไม่ได้จุก
โอ้ ยแกคนเยอะให้ฉันก่อนเถอะว่ะ
โอ้ยนั่น
ถือว่าฉันขอแล้วเด้อ
อามีทั้งเจ็ด
โอ้แกมี7ฉันคนเดียว
ก็ได้
โอเค
ฟันธงเลยเนอะ
โอ้ โอ้ my god
องค์ชายอย่าพื้น
เองลองนะ
หนึ่ง
1 2 3
สอง มันพื้นด้วยไหม
โอ้
โอ้ my god คือ
เจ้าคือแผนช่วยชีวิตข้า
ไม่ใช่
แสดงว่าเจ้าคือคู่ชีวิตของข้า
โอ้
แต่งงานกันเถอะ
คอยมาย่อง
ความสวยคือที่สุด
คอยมาย่อง จับนี่
จบอะไร
เอ๊ะอีกแล้ว องค์ราชินี ตอบกันทีท่านถอดถุงมือก่อนข้ารู้ว่าท่านร้อน องค์ราชินี ท่านทำได้ยังไง มือท่านนี่ไปได้ยังไงมือท่านอุ่นๆนะเขาว่า
อยากรู้นะล่ะ ร้อนอยู่เหมือนกัน อยากรู้นะสิ
อยากรู้สิ
ข้าก็ไม่รู้ แต่ข้ารู้มีใครรู้
ใครล่ะ
ไหนล่ะ
ข้าเอ
เออมาแล้ว
ง ใครไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบค่ะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมราชินีถึงมีไฟออกมา เพราะเกิดจากแก๊สปิโตรเลียมค่ะ เพราะแก๊สปิโตรเลียมมีคุณสมบัติติดไฟ ดังนั้นฟองสบู่ที่อยู่ในมือราชินีเต็มไปด้วยแก๊สปิโตรเลียมค่ะ เมื่อเจอเปลวไฟ จึงลุกไหม้และดับลงอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
คิดว่ามันจะจบแค่นี้เหรอ
เอาไงล่ะ
ไม่จบ
ดูกระจกสิมันขนาดเนี้ย
มันไหมล่ะ
จบ
เจอแล้วหน่อยไหมล่ะ
มาสิ
หยุด
รีบพร้อม
ขวา
เริ่ม
นั่นเหี้ย เราถอยขานี้เจ็บขาเดินไม่ได้ ยังไงก็ รอติดตามราชินีกับกระจกอีกนะคะว่า จะตกกันไหมตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะไว้ติดตามกันใหม่ อาจจะวันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าไม่ก็ชาติหน้ารอติดตามนะคะว่าจะเป็นตอนไหนขอบคุณค่ะ